มาแล้ววันนี้มาเจอกันกับ ของเล่นชิ้นใหม่นะคะ ของเล่นที่เราได้มาวันนี้ก็คือไดโนเสาร์ตัวสีม่วงฟ้านะคะ มาลองแกะกันดูดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะ เดี๋ยวลองแกะนะคะ ได้มาเพิ่มเติมเพื่อที่จะไดโนเสาร์ที่เหลือจะได้ไม่เหงานะคะ มาแกะ แกะยังไงเอ่ยอ่ะ ข้างๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆค่อยๆ อ่ะ นี่นะคะ ได้มาแล้ว เจ้าไดโนเสาร์ของเรา นี่เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าไดโนเสาร์ที่ได้มา มันจะ เดินได้ไหม เขาบอกว่าเดินได้มีเสียงนะคะ นี่ใส่ถ่าน AA 3 ก้อนนะคะ นี่ช่องใส่ถ่าน เดี๋ยวแกะช่องใส่ถ่านให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทางร้านเขาใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราปิด เดี๋ยวเรามาลอง เปิดแล้วก็ให้น้องไดโนเสาร์ของเราลองเดินให้ดูนะคะ นี่กล่อง อันนี้ได้มาในราคา100 บาทนะคะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเนาะ ว่ามันจะเดินแล้วมันจะเดี๋ยวเอากล่องไว้ข้างหลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเดินให้น้องไดโนเสาร์เดิน กับเดอะแก๊งเขาละกันนะคะ อ้าวเดินเลยนะเจ้าไดโนเสาร์ อ้าว นี่ จะเดินได้ไหม มันอาจจะเดินไม่ค่อย โอ้โห เดินไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นพื้นหญ้าขรุขระนะคะ นี่เดี๋ยวเราช่วยพยุงหางเจ้านะ ไปเลย นี่ มีไฟด้วยนะคะ นี่เห็นปะ มันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึง แต่ไฟที่ออกมาคือไฟ นี่ยังสวยเลยค่ะ โอ้โห นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนละกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไดโนเสาร์ไปแล้ว ขอไปตั้ง
หน้าหายไปไหนอะ